สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะไปลง เรดบอส เพโรโรซิล่า Insane นะครับ กลางแจ้ง โดยที่ ก็ไม่ต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพ ไม่ได้น่าดูนักนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นพัฒนาการของ ทีมที่ผมใช้นะ ถ้าใครจำได้ช่องเราล่าสุดถ้าเป็นบอสตัวนี้นะครับ โหมด แล้วก็เป็นกลางแจ้งเนี่ย จะทำได้ถึงแค่ Extreme อ่ะตอนนี้เราจะมาลง Insane กันแล้วนะ แต่ว่าทีมที่ใช้นะครับจะใช้ถึงสามทีม เพราะว่าตัวละครผมไม่พร้อมเลย ก่อนอื่นเลยผมต้องยืมตัวละครจากเพื่อนนะครับ ก็ อินาตะผมมีแหละ แต่ผม ไม่มีของไปปั้นนะครับ คืออย่างน้อยก็ต้องห้าดาวอ่ะ มันแล้วเศษชมพูผมไม่เหลือแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่มีอุยนะครับ คือ ยับ บอกเลยว่ารับซับยับยับนะครับ ตวงตวงซวยซวยแบบสองเด้งอ่ะ ไม่มีฮินาตะห้าดาว ไม่มีอุย อ่ะแต่มาดูกันแล้วกันว่าจะยังไงนะครับอ่ะมาถึงผมจะ buff ให้ฮินาตะก่อนเลยนะ
良い一年でありますように。
แล้วก็ลดคอร์สทิ้งไว้
給食部の特製おせちです。
ถ้ามีอุยมันจะง่ายกว่านี้เยอะมากๆ เพราะว่าอุยสามารถลดคอร์สครั้งเดียวเนี่ยใช้ skill ได้สองรอบ อ่ะพอได้สามคอร์สนะครับ ผมโยนเลยแล้วก็ buff
ごめんなさい。
ฮิมาริ
興味深い結果ですね。
ระหว่างนั้นนะครับ
ありがとう。
อันนี้อ่ะรอ รอลบ buff แน่นอน
水分補給。
skill อายโกะมัน buff อยู่ได้นาน เพราะงั้นผม buff อีกทีหนึ่งผม buff มันต้อง buff ตัวตีฟ้าเนาะผมไม่เหลือตัวไหนให้ buff แล้ว ก็เลย buff tank ไปนะ
給食部の特製おせちです。
ลดคอร์สนะครับ ทีนี้ตีต่อได้เลย
すみません。
ไม่ต้อง buff แล้ว เพราะมันจะไม่เหลือคอร์สให้ buff อ่ะทีนี้ ผมใช้เชลิโน่ยิงไปเลยนะ เพราะว่า วน skill นะครับแค่อะไร อ่ะนี่มา buff ฮินาตะทิ้งเอาไว้
気をつけてください。びっくりしました。真心いっぱいですよ。
ต่อรอบถัดไปนะครับ แล้วผมก็จะทำวนประมาณนี้แหละ อ่ะมัน ลดความเร็วก่อน อันนี้มันจะไม่ถึงบอสนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ここを少し補強しておきましょう。
良い一年でありますように。
おかわりならたくさんありますよ。
สาม
ございます。
ได้อยู่ ยิงไปเลยแล้วกัน
痛いかもしれません。びっくりしました。
แล้วก็ ลบ buff ไปลบ debuff ทิ้งนะครับ
牛乳の時間。
ล่าสุด buff ให้ใครไปวะ
悪くないサポートかな。
ถ้าไม่ชัวร์ผมกด buff ให้ฮินาตะก่อน
良い一年でありますように。
ありがとう。
จำไม่ได้นะครับ
真心いっぱいですよ。
ออส
ありがとうございます。
เนี่ยยิงได้อีกอะยิงเลย
痛いかもしれません。
โน่ยิงไป
悪霊退散ってことで。
おかわりなら
ขอทิ้งเอาไว้
ますよ。びっくりしました。
ต่อคอร์สหกปึ๊บ
悪くないサポート。
ลูกกระเจี๊ยบออกมาลากลูกกระเจี๊ยบออกมาก็
つけてください。
ยิงครับ
ここを少し補強しておきましょう。
確認。悪霊退散ってことで。
กดคอร์สเปิ้ลอีกทีหนึ่ง ยิง ได้เยอะอยู่ อ่ะตรงนี้คายโยโกะจะตายแน่นอนนะครับเพราะว่าแพ้ ไม่ไม่ไม่ป้องกันธาตุไม่ป้องกันไม่ได้ชนะธาตุว่างั้นเถอะ ตรงนี้ผมบัฟ อินาตะตรงนี้ไปเลย
真心いっぱい。
แล้วก็ยิงไปเลยนะครับ
ごめんなさい。
ตรงนี้น่าจะตายแทงเรา กดไว้ก่อนแล้วกัน
時間。
ถ้ายืนได้ก็ก็ยืนต่อยืนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
一緒に痛いかもしれません。
ไป
気をつけてください。おー。よし、攻撃だ。
แต่ที่จริงตะกี้ไม่น่าใช้เชลิโน่เพราะว่าตัวหารคอร์สน้อยลงแล้ว ผมยิงเลยดีกว่าผมไม่รอช้าเพราะว่ามันเวลามันมีน้อยนะครับ มันเผลอแป๊บๆเวลาก็หมดแล้ว
興味深い結果です。
เนี่ย
真心いっぱいですよ。
เดี๋ยวผมผมซัดบอสไปเลยดีกว่าผมไม่รอให้มันพ่นแหละ กว่ามันจะพ่นออกมา
はい、この真心いっぱいですよ。
เหลือเจ็ดวิเฮ้ยได้อีกรอบเหรอ อีกที โดนไปกี่ตัววะตะกี้
糖分が足りない。
โดนน้อยมากอ่ะไม่เป็นไร คือทีมแรกนะครับ ต่อมาเดี๋ยวตัดไป มาทีมที่สอง แต่ก็อย่างที่บอกว่าสภาพมันไม่ได้น่าดูมากนะเพราะว่า ต้องบอสตัวนี้มันยากอยู่แล้วแล้วพอมันเป็นกลางแจ้งมันก็มีตัวละครที่ต่อกรได้น้อยลงไปอีกนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะตายกันที่บอสตัวนี้แหละ ทีมที่สองผมจะใช้เท่านี้แหละครับ มารีผมใช้เลเวลหนึ่งเองที่จริงใจจริงอ่ะอยากอัพเพิ่มนะจะได้มี เขาเรียกอะไรมี มันจะได้มี stat เพิ่มอ่ะ เดี๋ยวผมอัพไปก่อนแล้วกัน จริงๆตัวนี้มันก็ไม่ได้ใช้อ่ะนะถ้าใครรู้แล้วคือ skill ก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ stat อ่ะมันมีผลกับทีม กดไปเลยแล้วกันไม่สนแหละ จะลองดูเหมือนกันอันนี้คือผมอยากลองเองด้วยนะ อยากรู้ว่ามันจะเพิ่มมาเยอะไหมอ่ะลุย ใครที่มีฮินาตะสามดาวเอ้ยไม่ใช่ห้าดาวปืนสามแล้วก็มีอุย คุณผ่านทีมเดียวได้แน่ๆนะครับ ตัวนี้ ผม buff
行きます。
buff ให้ก่อนเลยสกิ อันนี้จะ buff ตีเร็วอะนะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ ทีนี้ผมจะรอกด อ่ะ
仕方ないですね。
เรียกรถถังออกมาอันนี้ลดลบ buff ให้แทงแทงควรจะเป็นแทงที่มีป้องกัน เป็นเอ่อ
お任せください。
สีอะไรวะสีเหลืองนะครับ ถึงจะ โดนตีเบาลงนะ
私の
ไม่งั้นแตกนะครับ อิเซ่ โดนไปอยู่ไฟไป
進撃してください。
อ่ะทีนี้ผมจะเก็บคอร์สไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยว ไม่ต้องเก็บแล้วเนี่ย
はいはい、行きますよ。仕方ありません。
วนได้ป่าวะ ลืมนับว่าลูกเจี๊ยบออกนะครับ
私も負けないよ。くらえ。
ยิง เสียดายที่ชิเซวนไม่ทัน ถ้าชิเซวนทันน่าจะได้ damage เยอะกว่า รอพ่นมาอีกที เดินเข้ามาได้ไหม อันนี้โยนตรงนี้ก็ได้ผมพยายามจะโยนให้มันโดนบอสด้วยนะ นี้รอ อันนี้เลยเดี๋ยววน skill อันนี้รอลบ debuff ออก โดนปะวะโดนอยู่หรอก
仕方ありませんね。
สำคัญคือ รถถังนะครับ damage มาจากรถถังค่อนข้างเยอะ ถ้าที่ผมลอง test มานะ
私の計算は完璧よ。
วางไฟไป
仕方ありませんね。
นิ่งๆไหม
じゃーん、まつきちゃん特製
อ่ะล้มแล้วอยู่
まだ終わらないわよ。勝利を証明するわ。
ยังยืนได้อยู่ไหมเนี่ยอันนี้เปิดตะกี้เปิดโล่ยูกะไว้เผื่อจะยืนต่อได้อ่ะได้อยู่ด้วย
まだ終わらないわよ。
รถถังจะหมด
はい、
เรียกออกมาก่อน
行きますよ。
ไว้
私も負けないよ。
เอายูกะบินไปแล้วจ้า
お任せください。
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เอาเท่าที่ได้ใครโดน โอ้ยังไงก็ตาย ดูยังไงก็ตาย ไม่น่ารอด ไม่ต้องบัฟแล้วกันเสียเปลือง
いいもの持ってたんだ。
เดี๋ยวเก็บคอร์สไว้เรียก รถถังดีกว่า เอานั่นไงบินไปคนแล้ว
わかりましたよ。
นั่นแหละ เฮ้ยเหลือห้าหลอดเองไงสิบวิเองด้วย ได้ไหมอ่ะ ขออะไรเบิ่มๆหน่อยได้ป่าวะไม่ได้ <laughs> เนี่ยมันเหลืออย่างเงี้ย แต่รอบรอบที่ผมผมลองซ้อมอ่ะมันได้เหลือประมาณสิบกว่าหลอดนะครับ ไม่เป็นไรปีทีมสามนะครับ ตามไปเลย ก็จะเห็นว่าแท้งก็เป็นเกาะเหลือง แล้วก็ที่เหลือก็ ในเมื่อหลอดเลือดหลอดเลือดบอสมันน้อยแล้ว ผมก็ใช้เร่งเร่งคอร์สเลยแล้วกันนะครับ <coughs> นี่ขนาดเร่งคอร์สแล้วนะพอดีคอร์สใช้คอร์สเยอะมากอาริน
弱点は把握済みです。
โป้ง อืมทีเดียวตาย สามหลอดโอเค
よっしゃい、
เดี๋ยวดู
ちょっとウォーミング
มาดูแต้มโดยรวมว่าเราทำได้เท่าไหร่
あれ？
สองหกเก้าโอเคอยู่นะ ขอดูอันดับหน่อยแล้วกันถือเป็นพัฒนาการนะครับ อ่ะนี่ก็ก็ยังโอเคอ่ะนะ
お待ちして先生。
ก็ อันนี้เก็บไว้เป็น progress ของ ไอ ดี ผมนะครับไว้ในช่องก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ